Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ต่อเนื่องความสนุกแบบไทยๆจากเมื่อวานนี้ เป็นช่วงเพลงพื้นบ้านไทยกับครูสแตมและครูมหา โดยช่วงต้น ครูทั้งสองได้เปิดด้วยกลอนลัน
เอาลันเอ้ยลันขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้เป็นกรลัน
ทศกัณฐ์ละมีแค่10หน้าส่วนตัวมหานะมีหน้าเลยเป็นพัน
ก็เห็นนะมีอยู่หน้าเดียวแถมหนังก็เหี่ยวอันไหนหน้าเป็นพัน
นี่ไงมึงเห็นไหมเล่าหน้ากูนี่เรานะก็ดูแล้วเป็นพัน
ลันเอ้ยลันละขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้เป็นกรลัน
ขอตัวสัก2 นาทีฉันปวดท้องฉี่ประเดี๋ยวไม่ทัน
เมื่อคืนฉันนอนปวดกรามจนหัวโลนลามโอ๊ยต้องทนกัดฟัน
ส่วนเรื่องที่ครูทั้งสองเอามาเสนอครั้งนี้ก็คือเรื่องทศกัณฐ์
ชาติก่อนของทศกัณฐ์เนี่ยมีแค่2มือเป็นยักษ์แล้วหัวล้านด้วย
หัวล้านด้วย
ใช่เป็นยักษ์
ทำไมถึงหัวล้านน่ะ
ล้างเท้าอยู่เชิงเขาไกรลาศใครเทวดาชื่อนนทุก
อ๋อชื่อนนทุกใช่ไหม
ใครที่จะขึ้นไปไหว้พระอิศวรบนเขาไกรลาศก็จะต้องมาล้างเท้าก่อนพวกเทวดามาทำไงแบบดูถูก
เออ
เขกหัวบ้างถอนผมบ้างจนหัวล้านหลายปีสะสมเกิดความโกรธความแค้นก็เลยขึ้นไปเขาไกรลาศไปขอพระอิศวรว่าขอให้ตัวเองมีฤทธิ์บ้างขอให้นิ้วเนี่ยเป็นเพชรชี้ใครก็ตาย
ความแค้นกดดัน
กลับมาก็มาไล่ชี้เทวดาหมดทั่วสวรรค์เลย
โอ้ก็
ใคร
ตาย
ตายสิ
ที่เงกหัวโดนชี้หมดเลย
ไปเยอะ ใช่ ชี้หมดตายหมด
ชี้ตายหมด
แล้วท่านี้ทำไงท่านี้มันตายกันหมดแล้วเทวดาเดือดร้อนสิ
เดือดร้อนเทวดานี่หนีไม่ได้ก็ไปฟ้องพระนารายณ์
อ๋อพระนารายณ์
พระนารายณ์เป็นเทพเจ้ามี4กรก็แปลงตัวเองมาเป็นนางฟ้าสวยงาม
อันแน่
มาที่ตรงนนทุกนั่งอยู่นนทุกเห็นก็ชอบนางก็บอกว่าถ้าอยากจะได้นางเนี่ยลำตามนางให้ได้ก่อนจนถึงท่าหนึ่งเขาชื่อท่านาคาม้วนหาง
แล้วทำไง อ๋อ เป็นไง
มันเป็นท่าอย่างนี้ ชี้ลงมานิ้วชี้นิ้วขวาชี้ลงมานนทุกลำตามก็ชี้ลงที่ขา
แล้วไง
ขาหัก
ขาหัก อ๋อแล้วทางไหนทีนี้อาฆาตกันสิ
ล้ม ลงทีนี้ตัวนางก็กลับร่างเป็นพระนารายณ์เหมือนเดิมมี4กร
อ้าวโดนหลอกแล้วนนทุก
นนทุกเห็นก็แค้นบอกว่าโอ้พระนารายณ์นี่มีฤทธากายสิทธิ์มีทั้ง4กรมาฆ่า
เอาเปรียบฉันสองมือ
ใช่พระนารายณ์ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวชาติหน้าให้เองไปเกิดเป็นยักษ์มี10หน้า20มือ
โหประชด
ใช่ตัวพระนารายณ์จะอวตารลงไปเป็น
ประชดประชด
มนุษย์มีแค่2มือเท่านั้นเดินดินเหาะไม่ได้เป็นพระรามกับทศกัณฐ์
ดูสิฉันจะเอาชนะเธอให้ได้แต่ฉันมีแค่สองมือ
ใช่
วันนี้เราจะมาจับประเด็นตรงที่ทศกัณฐ์ใช่ไหม
เรื่องทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์นี้มันมีความโดดเด่นยังไงในตัวละคร
มีเรื่องราวมากมายตอนที่เขามาเกิดเป็นทศกัณฐ์แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในเพลงพื้นบ้านอันนี้เป็นเพลงฉ่อย
เอาเพลงฉ่อยเหรอ
ครับผม
ได้
เอยว่าพูดถึงทศกัณฐ์นะท่านมี10 พัก ว่าเขาเป็นจอมยักษ์ ว่ายิ่งใหญ่ฉันมีเกร็ดมาเล่ากล่าวกันให้รู้ว่าตามเรื่องมีอยู่ยกมาบรรยายยกมาสัก10 เรื่องคันนี้ไม่เปลืองเวลาบอกยกมาสัก10 เรื่องคันนี้ไม่เปลืองก็เวลาว่าฉันจะพันนาความใน
เฮ
เอชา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 
ฮา
หน่อยแม
หน่อยแม่่ก็ยกมาจาก10เรื่องละเป็นความใน เรื่องแรกขอกล่าวให้ฟังกัน ต้นตระกูลทศกัณฐ์นวเกรียงไกร เป็นถึงนะพระพรหมบนนะอาภาไม่ได้ในเป็นยักษ์สาก็ร้อนในเชื้อสายแต่พอครั้นรุ่นยาในเขาก็เป็นยักษ์รูปจึงมีรูปลักษณ์นะเปลี่ยนไป
เอชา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 หน่อยแม่
เอชาหน่อยแม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ทำไม
บอกว่าต้นตระกูลเขาเป็นยังไงนะ
แต่ว่าเป็นพรหม
เอาแล้วทำไมเขากลายเป็นรูปลักษณ์เขากลายเป็นยักษ์
ลูกกลายเป็นยักษ์นะมันโดนการตัดแต่งทางพันธุกรรมตัดแต่งทางพันธุกรรมและเปลี่ยนโครโมโซมนิดหน่อย